ละครชีวิตรัก คู่หมั้น คู่หมาย เหมียว เธอกล้ามากนะ ที่กล้าทำร้ายแม่ฉัน จนมีแต่รอยขีดข่วนไปทั้งตัว และยังกล้ามาใส่ร้ายแฟนฉันอีก อะไรนะคะ คุณปัดว่าเหมียวทำร้ายคุณผู้หญิงเหรอคะ ใช่ เธอไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรเลยนะ ดูสิ เนื้อตัวของคุณแม่มีแต่รอยขีดข่วน คุณปัด คุณปัดเรียนมาถึงเมืองนอกเมืองนานะคะ เรียนจบจากเมืองนอก ก็ไม่น่าจะโง่เลยนะคะ นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอเหมียว ใช่ค่ะ ทั้งโง่ ทั้งซื่อบื้อ โดนผู้หญิงอย่างยายวิมาดา มันสนตะพาย จูงจมูก เดินไปโง่โง่ มีเจ้านายโง่ๆแบบนี้ เหมียวก็ไม่เอาหรอกค่ะ เหมียว มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฉันไล่เธอออก นับตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องมาเหยียบบ้านของฉันอีก โถ่เอ้ย ถึงไม่ไล่ออก ฉันก็จะลาออกอยู่แล้วล่ะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะสงสารคุณผู้หญิงแล้วก็นะ ฉันไม่ทนอยู่หรอก โดนกดขี่ข่มเหง จิกหัวใช้จากยายวิมาดาทุกวันทุกวัน ขอให้รู้ไว้เลยนะคุณปัด ที่คุณใช้ให้มันทำงานน่ะ มันไม่เคยทำอะไรเลย ยังไม่หยุดอีกเหรอเหมียว รู้ไหมว่าฉันจะไล่เธอออก แต่คุณวิเป็นคนขอร้องไม่ให้ไล่เธอออกนะ แค่มารยาของมัน วันหนึ่งคุณจะเสียใจ คุณปัด เหมียวยอมออกจากบ้านของปัทวัฒน์ หญิงสาวโทรนัดสิรีออกมาแล้วร้องห่มร้องไห้ คุณสิรีขา เหมียวทนต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะ เหมียวออกมาจากบ้านนั้นแล้วค่ะคุณสิรี โธ่เหมียว ลาออกมาแบบนี้ ใครจะดูแลคุณป้าพลอยล่ะจ๊ะ คุณสิรีรู้ใช่ไหมคะ ว่าคุณวิมาดาทำยังไงกับท่านบ้าง ก็พอรู้จ้ะ สิรีถึงได้เป็นห่วง คุณป้าพลอยจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเหมียว ก็เหมียวโมโหนี่คะ โดนคุณปัดทั้งด่าทั้งไล่ นี่คุณสิรี เราต้องหาทางเปิดโปงนะคะ อย่าเลยเหมียว คุณสิรีคะ คุณจะไปทำดีกับคนที่ทำร้ายคุณทำไมคะ ฮะ เหมียวเราไม่เข้าใจเลย คุณจะเป็นนางเอกไปถึงไหน ก็ฉัน ถึงเวลาต้องลุกขึ้นสู้ก็ลุกบ้างสิคะ จะปล่อยให้พวกมันข่มเหงอะไรกันนักกันหนา แต่ว่าฉัน จะบอกให้นะ ว่าถ้าเหมียวเป็นคุณ เหมียวไม่ยอมหรอก ถ้าคุณขืนเป็นนางเอกแบบนี้ คุณก็จะโดนเอาเปรียบไปตลอด หญิงสาวคิดตาม คิดถึงสิ่งที่สองแม่ลูกทำกับเธอ คุณเป็นเจ้าของบ้าน ไม่ใช่คนใช้ แต่ก็ยอมทำงานทุกอย่างงกงกงก พวกมันเอาเปรียบคุณเกินไปแล้วนะคะ ซีรีมานั่งคิด นอนคิด ที่จริงสมบัติทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของแม่เธอ พอแม่ตายพ่อก็รับช่วงต่อ ที่ดินบ้านนี้ก็ของคุณยายที่ให้แม่ไว้ สุดท้ายมันก็ควรจะตกเป็นของเธอ หญิงสาวคิดหนักจนง่วงและพลอยหลับไป ซิรี ลูก ซิรี แม่คะ แม่ แม่จริงๆด้วย แม่อย่าทิ้งซิรีไป บ้านหลังนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ แม่สร้างมันมา มันเป็นของหนูนะซิรี แต่ซิรีไม่รู้จะทำยังไงนี่จ้ะแม่ พ่อเขาทำพินัยกรรมไว้ อยู่ในห้องของวิมล พยายามเอาพินัยกรรมออกมาให้ได้นะลูก จริงเหรอคะคุณแม่ พ่อเขายกทุกอย่างให้ลูก มันเป็นของลูก มันเป็นของลูกนะสิรี สิรี พ่อรักลูกนะสิรี พ่อขา พ่อ พ่อก็มา หามันให้เจอนะลูก หาให้เจอ สิรีสะดุ้งตื่น เธอตกใจมาก คิดทบทวนคำพูดของพ่อแม่และเหมียว หญิงสาวไปที่ห้องนอนของวิมล พยายามค้นหาพินัยกรรมแต่ก็ยังไม่พบ พอไม่มีเหมียวแล้ว ก็ยังหาคนใช้ไม่ได้ วิมาดาก็แทบบ้า เพราะต้องทำงานบ้านแทนเหมียว ไอ้เยี่ยว สกปรก หิวจังเลย เหมียว นางเหมียว นางเหมียว โอ๊ยตาย ลืม ฉันไล่มันออกแล้วนี่ หญิงสาวกลุ้มใจ โทรสั่งอาหารมากินทุกวัน บ้านเละเทะ จนทนไม่ไหว ต้องให้สิรีมาช่วยจัดการ หญิงสาวมาที่บ้าน ทำความสะอาดทุกอย่าง ดูแลคุณพลอยอย่างดี จนอาการดีขึ้น ในขณะที่วิมาดาแอบหนีเที่ยวทุกวันทุกวัน ในระหว่างที่ปัทวัฒน์ต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ ดูแลบ้านให้ดีๆนะยะ ดูแลคุณป้าพลอยด้วย คุณวิจะไปไหนล่ะคะ ก็ไปดูหนังทำเล็บนะสิ ถ้าพี่ปัดเขามา แกรีบโทรบอกฉันนะ วันนี้พี่ปัดเขาจะกลับบ้าน ค่ะ หญิงสาวทำงานทุกอย่าง เก็บกวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ดูแลคุณพลอย พอใกล้เวลาที่ปัทวัฒน์จะมาก็รีบออกไป วิจ๊ะ วิ วิ ค่ะพี่ปัด โอ้โห วันนี้บ้านสะอาดมากเลยจ้ะ สะอาดมากกว่าตอนที่เหมียวอยู่อีกนะเนี่ย โธ่ จะไม่ให้สะอาดได้ยังไงนะคะ วิอะทำความสะอาดบ้านตั้งแต่เช้าจนมืดจนค่ำแล้วอะค่ะ เพิ่งจะเสร็จ ไม่สะอาดก็เกินละ เก่งจังจ้ะ วันนี้พี่ซื้อของมาฝากวิเยอะแยะเลยนะ ไว้ดีจังค่ะ ถูกใจวิมากเลยค่ะพี่ปัด ขอบคุณนะครับวิที่ช่วยดูแลคุณแม่ของพี่ ถ้าไม่ได้วิพี่กับแม่ก็คงแย่มาก เพื่อพี่ปัดวิทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วล่ะค่ะ วิมาดาพูดดีเอาเข้าตัว ในระหว่างนั้นปัทวัฒน์ก็จำเป็นต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อย มีสิรีมาคอยดูแลคุณพลอยจนดีวันดีคืน คุณป้าคะ วันนี้คุณป้าพลอยดูดีขึ้นมากเลยนะคะ สีหน้าสดใสมากกว่าทุกวัน ขอบใจมากนะ หนูสิรี เอ๊ะ คุณป้า ทำไมคุณป้ายืนได้ ป้าหายมาสักระยะแล้วล่ะจ้ะ ดีใจจังค่ะ โธ่ ทำไมไม่บอกสิรีคะ ให้สิรีเป็นห่วงแทบแย่ ป้าต้องทำแบบเดิม เพราะมันทำให้ป้าได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน คุณวิก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณป้าอย่าโกรธเธอเลยนะคะ ป้าไม่ยอมรับผู้หญิงคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้โดยเด็ดขาด แต่คุณปัดรักเธอมากนะคะ จะรักมากหรือไม่รักมาก ป้าไม่สนหรอก เพราะป้าจะรักคนอื่นมากกว่าแม่ก็ให้รู้ไป หญิงสาวถอนหายใจแต่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ชอบกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ